คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะคะ กับเกม Ganesha นะคะ for two หรือเกมโชคลาภแห่งพระพิฆเนศนั่นเองค่ะ เป็นเกมเกี่ยวกับพระพิฆเนศนะคะ ที่เจ๊ขวัญชอบเล่นมากเลยเกมนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันแตกหนักดีนะคะ วันนี้เราก็พกทุนมาที่ 500 บาทนะคะ กับ bet 40 บาทแบบหนักเลยนะคะ วันนี้เจ๊ขวัญแวะมาเล่นนะ นิดหน่อยนะคะ แบบคลายเครียดนะคะ แก้เหงานะคะ วันนี้อาจจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ในวันนี้นะคะ กะมาไวไปไวถ้าหมดก็ไปเลยนะคะไม่เล่นต่อนะคะ แต่ถ้าได้ก็กลับบ้านเลยนะคะ <laughs> โอเค ค่ะเฮ้ย เกือบไม่รอด ยังไงแตกอยู่ คิว เฮ้ยเมื่อกี้ดอกไม้สวยมากนะคะ ดอกเมื่อกี้รับไป 372 บาทนะคะ เพราะเบ็ดเราหนักมากนะคะวันนี้ เกือบตายเหมือนกันนะคะเมื่อกี้ดีนะที่รอดมาได้เอ้ยดอกไม้นะจ๊ะชอบดอกไม้ใหญ่เอ้ยยังไงอบเชยเข้าอีกจ้าวายเข้าอีกโอ้โหเจ้าชายก็เข้าด้วย โอ้โหแตกรัวๆนะจ๊ะดอกนี้ โอ้ สวยงามจ้ะสวยงามวันนี้ บอกเลย โอ้โหรับไปนะจ๊ะดอกเมื่อกี้ 1,204 บาทโอ้ ไม่ธรรมดานะคะ โอเคพอเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บ คอมเมนต์ด้วยนะคะ